โอเค สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะฮะ ตอนนี้ซิดนีย์กี่โมงแล้วอ่ะ นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิคือปัญหา ซิดนีย์ ซิดนีย์อยู่สี่ทุ่มสี่สิบเก้านะฮะ เครื่องเราลงประมาณสักสามทุ่มครึ่งได้ ร้านค้าพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแถวๆนี้ก็ปิดหมดแล้วนะครับ เราก็เลยจากกรุงเทพอ่ะ เราสามารถสั่งร้านอาหารจากจากคนไทยอ่ะ คือเขาก็รับทำอาหารแล้วมาส่งที่โรงแรมนะครับ คือแอบแงบไปสองสามคำ ก็เห็นโบโบช่องนั้นไหมอ่ะกะเพราเนื้อ แล้วก็มีข้าวอีกพอชั่นหนึ่งนะครับ สามร้อยยี่สิบ กว่าบาท สามร้อยยี่สิบหก บาท เดี๋ยวหิวกลางดึกเป็นเรื่องอีกนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากกินข้าวเย็นเท่าไหร่ กินก็เออกินน้อยลงวันเดี๋ยวนี้กินข้าววันละสองมื้อเองมั้ง มีหมอนเขียนไว้เลยว่า soft กับ firm ชอบนอนแบบไหนกันอ่ะ ผมชอบนอน soft นะ ไม่ค่อยชอบนอน firm เท่าไหร่ ช่วงนี้อากาศซิดนีย์ค่อนข้างที่จะดีนะ สิบห้า องศาในตอนกลางวัน ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเย็นๆก็จะค่อนข้างที่จะหนาวนิดนึง เราก็ออกมาเดินเล่นกัน โรงแรมเราอยู่ค่อนข้างจะในเมืองนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ เฮ้ยบรรยากาศดีมากอะ บรรยากาศดีมากนะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อของที่ Woolworths ก่อน เพราะว่าของขาดในบ้าน แล้วก็จะไปดูด้วยว่า เอ่อ มีอะไรน่าซื้อนะครับ ก่อนหน้านี้ซิดนีย์เนี่ยผมนอนนอกเมือง ก็แบบกว่าจะเดินไปซุปเปอร์ กว่าจะเดินไปร้านอาหารเนี่ย ค่อนข้างที่จะเดินไกลพอสมควร ที่สำคัญไม่มีรถด้วยนะ พวกรถสาธารณะเนี่ย คือไปกว่าจะเดินไปซูเปอร์ใช้เวลาประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีอ่ะ กว่าจะไปซูเปอร์ได้นะครับ แต่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลย เมียพิมพ์ใจเอาเสื้อมาหนาไปหรือเปล่า เดินไปค่อนข้างร้อน เอ๊ะ เราเดินมาเส้นนี้เปล่าวะ เราไม่ได้เดินมาเส้นนี้ เดินมาผิดทาง แต่ว่าเส้นนี้เนี่ย บรรยากาศดีเวอร์ ดูบ้านเขาดิ บ้านเมือง ดีเนอะ ผมว่าผมมาผิดทาง เพราะว่า Woolworths น่าจะอยู่อีกเส้นหนึ่ง จริงๆใส่เสื้อยืดหนาๆตัวเดียวผมก็ว่าเอาอยู่แล้วนะ หนาไปนิดนึง ก็ภรรยาเขาเตรียมมาให้เนี่ย จะรักพิมพ์ใจมากเกินไปวะ ไม่ดีไม่ดี อย่ารักมาก เดี๋ยวเหลิง <laughs> คราวที่แล้วซื้อกาแฟมาของ Nespresso นะครับ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดีมากนะครับ very good แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัวนี้ ตัวนี้ก็ดี ใครใช้ Nespresso ก็หาตัว Victoria ตัวนี้ได้นะฮะ ราคาโอเคเลยอะ Starbucks ราคาดีมากอะ คือที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ที่ถูกอีกที่หนึ่ง ตกแค่ประมาณ สิบสาม บาทอะ โคตรถูก เดินในซูเปอร์ที่ต่างประเทศให้โคตรมีความสุข คือของมันถูกนะ ถูกมากด้วย แต่ว่าจะมีปัญญาขนกลับไปหรือเปล่า แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ คือหยิบไปหยิบมาเนี่ย ก็เป็นพันเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้เราซื้อของออนไลน์ใช่ป่ะ คือปกติ แรกๆผมก็จะอ่ะเข้าแอป Lotus ทีนึง เข้าแอป Tops ทีนึง เพื่อที่จะดูว่าเราจะได้ของถูกจากที่ไหนใช่ป่ะ แต่จริงๆอ่ะส่วนใหญ่ผมก็ซื้อ Lotus แหละ อย่างที่ออสซี่อย่างเงี้ยก็จะมี Target มี Woolworths มี Coles ใช่ป่ะ ชอบเดินที่ไหนมากกว่ากัน ส่วนใหญ่ผมเดิน Woolworths นะ เพราะว่า เออ ไม่รู้ว่ะ อาจจะชินแล้วก็ได้ เพราะว่าของมันหาง่ายดีนะครับ แล้วก็จัดวางเป็นระเบียบ แล้วก็บางบางอย่างก็ไปถึงก็ลดราคาบ่อยอะของส่วนใหญ่ที่ต้องใช้ก็ราคาดีนะครับ ไม่ต้องคิดมาก คือซื้อได้เลยอะแถวโรงแรมอากาศดีมาก แล้วบรรยากาศดีเวอร์ เป็นบ้านคนนะ คือพอถัดจากซอยนี้ไปอีกซอยหนึ่งก็เป็นคล้ายๆกับ walking street เล็กๆ มาตายรังที่ แมคโดนัลล์นะฮะกาแฟมันมันเป็นของ basic ที่ต้องติดบ้านอยู่แล้ว พิมพ์ตอนนี้พิมพ์ด่าแล้วเรียบร้อย ว่าจะซื้อมาทำไมเยอะแยะ เราเจอที่ไหนถูกก็ซื้อมาเก็บเอาไว้ เพราะว่าเออคือผมจะบอกว่าตั้งแต่กินมานะเออไม่ใช่ว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีนะ แต่ว่าผลสุดท้ายอ่ะผมคุยกับพิมพ์แล้วว่า Nespresso ให้รสชาติที่เข้มที่สุด หมายความว่าให้รสชาติที่ชัดเจนที่สุด ถ้าเปรียบเทียบด้วยราคา Nespresso มันจะแคปละยี่สิบสี่ บาทที่เมืองไทยเนาะแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสัก สิบ กว่าบาทอะสิบสาม บาทนะครับ ไอเนี้ยเหลืออยู่ประมาณ สิบ บาทเอง ห้าจุดห้า เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้อะไรของกูเนี่ยเก้าคูณยี่สิบสาม หาร ยี่สิบ อันเนี้ยตกแคปละ สิบ บาท อันเนี้ยตกแคปละ แปด บาท เนี่ย อันนี้เป็นของ Woolworths นะครับ ก็สามารถที่จะใช้กับ Nespresso Machine ได้ เขาบอกว่า Nespresso Compatible อันนี้ดี อันนี้ very good work นะครับ มีกลิ่น honey กับ toast ตัวนี้มี dark chocolate syrup smoky แล้วก็ toast คือแบบ tasting note เยอะมาก แล้วก็ผมว่า อ่ะก็ลองซื้อมากินดู เพราะแค่ละสิบบาทเองอะ่ะเอ่อถามว่าเปลืองกว่าเมื่อก่อนไหมก็อาจจะเปลืองกว่านิดหน่อย เพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยไปกินคนกินกาแฟนะ ตอนนี้ก็จะ create สูตรไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะกาแฟน้ำส้มก็มีอยู่แล้ว ตอนนี้อะโวคาโดก็มานะครับ แล้วก็มีทำสมูทตี้ด้วยผสมกาแฟ โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วนะครับ เขาลดราคาเหลือห่อละ สาม บาท สาม เหรียญ แล้วก็พิมพ์บอกว่าให้ซื้อเกลือฮิมาลายันมา จริงๆที่บ้านก็ยังเหลืออยู่นะ แต่ว่ามันเก็บได้ถึงปี สองหกไหนวะ สองแปด โอ้ my god คือยังไงก็หมดก่อนเมืองไทยเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท คือผมอะ่ะเป็นคนไม่ค่อยซื้อของแบบซื้อเสื้อผ้าเนี่ยน้อยมาก น้อยมากๆ พิมพ์บอกว่า เออ เธอแบบว่าน่าจะมีเสื้อผ้าเยอะกว่านี้แบบ คือเอาให้มันเจ๊งก่อน ผมซื้อทีแบบ สี่ห้า ตัว ห้าหก ตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ยาวๆไปเลย มันก็จะเจ๊งพร้อมๆกันนะ ยืดบ้างขาดบ้างย้วยบ้างอะไรเงี้ย พอถึงเวลาก็อ่ะเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วก็ซื้อใหม่ เนี่ยผมกำลังจะไปปารีส ปารีสเนี่ยน่าจะถูกกว่านี้ แต่ว่าเดินไปซูเปอร์ค่อนข้างไกล ก็เลย ก็เลย ซื้อที่นี่ดีกว่า ที่นี่เดินใกล้กว่านะครับ แพงกว่านิดหน่อยไม่เป็นไร ถูกกว่าเมืองไทยเป็นพอ อ๋อ แล้วก็กาวิสคอน นี่เหลือ สิบแปด บาทเอง แต่ว่าเป็นขวดเนี่ย มันใหญ่แล้วก็มันเป็นแก้ว เดี๋ยวแตก เดี๋ยวจะไม่ได้กินเอานะครับ ก็ซื้อเป็นซองๆอย่างนี้ดีกว่า โอเค ประมาณนี้สำหรับ สำหรับสำหรับ ของที่ซูเปอร์วันนี้เนี่ย ประมาณนี้ของ แค่นี้เองก็พันกว่าบาท เฟรนช์ฟรายแม็กคือที่สุดผมว่าแมคโดนัลล์อ่ะเขาให้ เขาให้น้อยอ่ะ เอ้ย อันนี้ใหญ่ว่ะ แต่ว่ามัน สิบห้า เหรียญนะ ถ้าใครไปซื้อแม็กฟิชนะ หรือว่าชีสเบอร์เกอร์นะโหแบบ บางมาก นี่ก็บางกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ เอ้ย แต่เนื้อมันหนาว่ะ เนื้อมันเลยขอบขนมปังมาเว้ย เอ้ย ดี โอเค ได้ได้ได้ โอเค ขอตัวไปกินก่อนแล้ว เดี๋ยวว่ากันใหม่ ตอนนี้ ก็ สี่โมงบ้านเรา ทุ่มหนึ่งที่นี่นะครับ ที่นี่มืดแล้ว เวลามาต่างประเทศดูดีๆ ว่าเขาให้เอาอะไรเข้าได้บ้าง เอาอะไรเข้าไม่ได้บ้างนะครับเอ่ออย่างประเทศออสเตรเลียเนี่ย ก็ของกินเข้าไม่ได้เลย อย่างมาม่ารสต้มยำเนี่ย ผมเหมือนกับว่าเขาเอาเข้าให้เอาเข้าได้นะ แต่ว่า ก็ต้อง declare เขามีประกาศตั้งแต่บนเครื่องเลยว่าของกินทุกชนิดห้ามเอาลง แต่ว่าถ้าจะเอาเข้าเนี่ย declare ก่อน ถ้าเขาตรวจแล้วเรา declare แล้วเขาไม่อนุญาตให้เอาเข้า เขาก็จะทิ้งง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ declare โดนปรับอย่างเดียวนะครับ มีคนปรับโดนปรับไปแล้ว สองร้อย สองร้อย เหรียญไม่ สองร้อย บาทนะ อย่างเคสที่เจอเนี่ย มีคนจัดกระเป๋าให้ เราไม่รู้ไง เอาแอปเปิลใส่มาให้ เอาของกินใส่มาให้นะครับ เอ่อ พอไม่รู้เราก็ไม่ declare ใช่ป่ะ ก็เลยโดนไป สองร้อย เหรียญ เอ่อ ระวังกันด้วยนะครับ ใครมาต่างประเทศ ทั้ง เอ่อ ยุโรปเอง หรือว่าจีน เอเชีย อย่างเงี้ย จีนก็ ผักผลไม้มั้ง ห้ามเอาเข้านะครับ เอ่อ อย่างลอนดอนเงี้ย ให้เอาเข้าได้ แต่แบบจำกัดปริมาณ อ่ะ ดูดีๆแล้วกันนะครับว่าประเทศไหนเขาให้เอาอะไรเข้าได้บ้าง เอาอะไรเข้าไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะเที่ยวไม่สนุกเนาะ แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ everyone สวัสดีครับ
One week later.
วันนี้คุณนายเขาจะมาดูเครื่องปั่นนะครับ เมื่อวานไปโฮมโปรแล้ว
คือ <giggles>
โอ้ยขอตัดสินใจอีกหน่อยนึง แต่ว่า เดี๋ยวพาไปดู
อ๋อเป็นอยากได้เป็นสมูทตี้อะค่ะ ไอจีใช่ป่ะก็จะเห็นพิมพ์เวลาทำอาหารเช้าให้พี่สันกินอย่างเงี้ยก็จะต้องมีสมูทตี้มีอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆอะ ชอบอะไรที่มันแบบว่า handy ง่ายๆแบบว่าไม่ต้องเสียบสาย ใส่ผลไม้แล้วก็กดตื้อแล้วก็กินได้เลยแล้วก็มันเล็กแล้วมันก็จะล้างง่าย
แต่พอดีมันไม่แรง ซึ่งไอ้พวก คือซื้อมาของมี่เนี่ย มันไม่แรงเลยเว้ย
ของมี่
เสียบชาร์จ พอเสียบชาร์จเสร็จปุ๊บมันก็ คือมันปั่นน้ำแข็งยังไม่ละเอียดเลยอะแล้วเราก็มาศึกษาเรื่องเครื่องปั่นเครื่องปั่นก็จะแบบ
มันก็เอาไว้กินพวกแค่แบบ
เอ่อ มีแบบวัตต์น้อยวัตต์เยอะเนาะ แล้วก็มี high speed ซึ่ง high speed มันก็จะสามารถทำสมูทตี้ได้
ขอบคุณมากค่ะยินดีที่ได้เจอกัน
ขอบคุณครับค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับจริง
บ่นเมียบ่นเมียเอามีกดซื้อเองด้วยนะ
จริงๆเป็นอะไรเมีย เออเออแล้วก็เมียก็กดซื้อเองไม่ได้ปรึกษาเลย ว่าจะเอาเครื่องปั่นแบบไหน อ๋อ
ชอบสีขาวอยากได้สีขาว
ไม่ ไม่ขาวก็เงิน
อืมตอนแรกก็เล็งตัวนี้ไว้แต่ตัวเนี้ยจะสมูทตี้ไม่น่าจะได้
แต่ตัวนี้มันปั่นไม่แรงใช่ไหม
ถ้าจะเป็นสมูทตี้ต้องกี่วัตต์ขึ้นไปอะคะ
อ่าสมูทตี้ต้องอ่า
พันขึ้นไปปะเจ็ดแปดเจ็ดแปดร้อยอ๋อ
เจ็ดร้อยอ่า เจ็ดแปดร้อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยจะเอาเนียนเลยเหมือนร้านขายเลยต้องพันวัตต์ขึ้นไป
แล้วตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันไงอะครับ
พันขึ้นไป
ปั่นร้อนปั่นเย็นค่ะ ตัวหมื่นหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบค่ะ ปั่นร้อนปั่นเย็นได้ค่ะ ตัวหกพันห้าเก้าสิบปั่นเย็นได้อย่างเดียว
อืม Silence Technology เงียบ
เธอจะหมื่นหนึ่งเหรอ
ปั่นตอนที่เธอนอนได้
เวลามาซื้อตู้เย็นเนี่ย เห็นว่ามันสูงสูงอย่างเงี้ย
ไซส์เนี้ยใช่เลยเหมาะหมิงสูงด
ใช่เลยเปล่านะฮะเออมันมี
ี
stand อยู่นะครับ
ฐาน
ไปวัด stand ด้วยโอ้ใหญ่จัง
<laughs> นี่ตู้เย็นที่ถูกต้องมันต้องอย่างนี้จาก end user จริงๆนี่พวก frozen freezer อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างล่างแล้วเบบี้ไปซื้อทีวีแปดสิบห้าแล้วไม่มีแล้วตังค์หมดแล้ว
เราเลือกได้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันว่า
เราเลือกอะไรมา
วันนี้ไปไหนดี
เรามีความชอบที่หลากหลายแต่เราไม่สามารถ รวมอยู่ในเครื่องเดียวกันได้เราต้องแบบว่ารักพี่เสียดายน้องได้อย่างเสียอย่าง
ใช่แล้วก็
คือส่วนตัวอยากได้เล็กๆมันล้างง่ายเก็บง่ายแบบว่ามันขยันกินสมมุติว่าเรากินเช้ากลางวันเย็นเป็นคนชอบกินสมูทตี้มากพวกมิลค์เชคพวกอะไรพวกเนี้ยคือบางทีกินเป็นแทนมื้ออาหารมื้อเย็นก็จะไม่ค่อยกินข้าวก็กินไหนพวกสมูทตี้แล้วตื่นเช้ามามันขับถ่ายดีเราก็อยากจะปั่นบ่อยๆแต่พอถ้าเครื่องใหญ่มากเราก็โอ๊ยต้องยกเครื่องไปเสียบปลั๊ก
อ้าว ไปไหน ถึงรถแล้ววันนี้เราขับ อี คิว อี สามห้าศูนย์ ขับสี่มานะฮะโคตรชอบเลยคันนี้ คันนี้แบบ very good อ่ะเขาเรียกว่ารักแรกพบเลยก็ว่าได้นะสำหรับ
<laughs>
อี คิว อี สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ตัวเริ่มต้นก็ตามนะครับ
บางที option มาเยอะแน่นๆก็ใช้ไม่หมดนะ ใช้ไม่ได้ครบอันนี้คือเขาคิดมาแล้วว่า
เธอพูดกับใครใช้ไม่ครบ
ตัวนี้แต่ว่าเออแต่เธอถ้ามีเธอก็จะเป็นคนใช้ครบ
ใช้ครบตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับมาอยู่โฮมโปรพัทยาเดี๋ยวไปดูกันว่าเรามาพัทยาไปทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่พักเราด้วยว่าวันนี้เรามาพักที่ไหนคราวที่แล้วมาพัก ยังแพงกว่าคราวนี้เลย
คือจริงๆไม่ได้ plan จะมาพักเสร็จแล้วมันเด้งขึ้นมาแบบว่าราคาแบบว่าโดนใจพี่สันวัต
เอออ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าในราคา หนึ่งพันหกร้อยบาทใช่ปะ
นี้ ใช่
เออเราไปเราได้ห้องแบบไหนกัน แสงที่ปลายอุโมงค์
<laughs>
โอเค อ่ะห้องน้ำเรานะฮะ นี่ห้องน้ำแยกโซน แล้วก็ใหญ่นะเว้ย โอเคเลยแล้วก็มี
คือความสะอาดโอเคเลย
ที่นั่งตรงนี้ คือห้องไม่ได้ใหญ่มาก แต่
ก็ไซส์มาตรฐาน
โอเค แล้วก็ เฮ้ย ราคาแบบพันหกคือ
อุ๊ย แฮ่
อ่ะ เนี่ย connecting ไม่ใช่
อยากจะเล่น
connecting room นะ connecting ห้องนอนกับห้องน้ำ ก็
ฉันก็จะรอเธอเล่นอันเนี้ย
ถือว่า โอเคมาก ๆ เลยพันหกกว่าๆพร้อมอาหารเช้าด้วย เออ
อืม เดี๋ยวพาไปดูอาหารเช้านะพรุ่งนี้
อ่ะว่ากัน อ๋อ ลืมบอกเฮลแลนด์อะไร วะ
Healthland Resort and Spa
เอ อ นะ
นี่มีสระว่ายน้ำใหญ่ข้างล่าง
ไปตามกันมาได้เฮ้ย มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ไง
เออ อ่ะ เนี่ย
อ่ะก็มีสวนตรงนั้นอืม
ดูดิ โอ้ธรรมดาซะที่ไหน
นี่ตึกเขาเยอะมากเลยนะ
เออ แล้วมันก็แบบไปลึกไปข้างในเลยนะ
แล้วถ้าใครมาอยากนวดนะ ด้านหน้าก็คือสปาด้านหน้าเลย ราคามาตรฐานของเฮลแลนด์
Good morning ครับ
งั้นถ่าย
Good morning ครับ โอ้ย โอ้ยอายเขิน เช้าแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดู breakfast ของที่ Healthland กัน เขามีสระว่ายน้ำสองที่นะ
Tropical
อันนี้อยู่แถวๆล็อบบี้ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่พิมพ์ไปถ่ายรูปเมื่อวานก็อยู่หลังโรงแรม แต่อันนี้ก็แบบเก๋ๆดีอะ
อันนี้สระเด็กแบบมีจากุชชี่ตรงนั้น
จากุจี้เหรอ
จากุจิ
นี่ล็อบบี้เขาสวยไหม
หนาวมากเลยอ่ะ
ล็อบบี้เขาอ๋อ very good นะ โอ้ย ดูเขา โอ้ย โอ้ย น่ารัก Open Sesame สำหรับ breakfast ในราคาระดับนี้แล้ว โคตร happy นะ แค่มีข้าวต้มให้ผมก็มีความสุขแล้ว ตอนเช้าได้กินข้าวต้มร้อนๆ มีโซนมุมอาหารไทย <laughs> บอกอาหารไทยเปิดมาเจอไส้กรอก <laughs> โคตรตลกเลย
เนี่ยทำแบบ clean clean อย่างเงี้ย
เนี่ยมีผัด เอ่อผัดไทย ผัดผักเนี่ยเนี่ยอาหารไทยนะหัวนี่เข้าไปไข่ลวก อันนี้ขอเดินย่อยก่อน
ก็เขา position ตัวเองว่าเป็น Resort and Spa ก็คือครบนะทุกคนคือห้องเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเป็นวัน weekday อ่ะ เพื่อนๆก็จะได้rate ดีเลยอ่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบนวดพิมพ์ว่าที่นี่นวดไทย สอง ชั่วโมงนะคะ คนละ หกร้อยห้าสิบ สอง คนก็ พันสามร้อย เหมือนกับแบบว่า พอเรามาที่นี่เราก็อ่ะไปนวด แวะเข้ามาแล้วก็อ่ะเช็คอินนอน นอนเสร็จรุ่งขึ้นมาทาน breakfast ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนแบบว่าโรงแรมเพิ่งเปิดปี สอง ปี ปรากฏถามพนักงานบอกว่าเปิดมาเจ็ดปีแล้วแบบแล้วก็สะอาด ในตัวห้องสะอาด
เออสะอาด
ทางเดินสะอาด แล้วก็ห้องน้ำสะอาดดี
แต่
เหมือนเขา clean ตลอดเวลา แล้วก็แอร์ก็เย็นฉ่ำมาก เย็นฉ่ำตั้งแต่ล็อบบี้เลย
แต่จะบอกว่าที่นี่แขกเกาหลีเยอะนะครับ เยอะไม่เยอะยังไง breakfast มีกิมจิอะ <laughs> มาแล้ว อ๋อ แล้วภรรยาผมหายไปไหนแล้วล่ะ เอาล่ะครับ <laughs> ไปไหมไปไหม
อ้าว
ไปไหมไปไหม ฝนตก
ฝนตกไม่เป็นไร จะนั่งเหรอ
ฝนตกไง
เดี๋ยวก็อาบน้ำ
มามาแวะรับ วันนี้เรามากับ อี คิว อี สามห้าศูนย์ Electric Art นะครับ รถที่แบบสวยมากอะชอบมาก
หล่อมาก
หล่อสุดๆเอ่อใหญ่กว่า
มีความโค้งมนสวย
ใหญ่กว่า จี แอล ซี นะ แล้วก็เป็นไฟฟ้าล้วน วิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้ ห้าร้อย กว่ากิโลเมตร แต่ความเป็นจริงแล้ว <coughs> พอชาร์จเต็มน่าจะประมาณสัก ประมาณเกือบ ห้าร้อย นี่ถ้ามี Kick Sensor นะ
ว้าว
โอ้ แม่นยำใช้ได้เลยนะครับ คือตัวของ เอ เอ็ม จี Dynamic เนี่ย จอก็จะเป็น Hyper Screen ยิ่งใหญ่เลย แต่ตัวนี้ก็ได้จอกลางแบบนี้มา ก็ถือว่า not bad ถือว่าใช้งานได้ แล้วก็ภายในกว้างมาก นี่โซนข้างหน้านะครับ
อืม
Ambient Light สวยงาม พิมพ์ถามว่าคืออะไร
อ๋ออันเนี้ยอะไรอ่ะ
กดได้
พิมพ์สงสัยตอนแรกพิมพ์คิดว่ามันเป็นที่ชาร์จแบต
เปล่า ที่ที่เติมน้ำปัดน้ำฝน แล้วก็ชาร์จทั้ง เอ ซี ดี ซี ได้นะครับ นี่เปิดมาเป็นไฟฟ้าแบบนี้ชาร์จ ดี ซี รับกำลังวัตต์สูงสุดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ เอ ซี อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ดี ซี ชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ประมาณ สามสิบสอง นาที แล้วก็ เอ ซี ชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณ เก้า ชั่วโมงครึ่ง ก็คือหนึ่งพอดีอะรูปทรงอาจจะไม่ได้มีเหลี่ยมสันแบบรถสมัยใหม่นะครับ แต่ว่าความโค้งมนของมันนี่แหละ ที่ผมชอบมากๆ ไฟท้ายอย่างสวยอย่างเฟี้ยว คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่ล้านแปดนะ
สี่จุดแปด
อ่า สี่จุดแปดห้า ถ้าตัวท็อป เอ เอ็ม จี Dynamic ก็จะอยู่ที่ ห้าล้านหก ถ้าจำไม่ผิดนะ ห้า ห้าหกห้า มั้ง แพงกว่าตัวนี้อยู่ แปดแสน ดูเดือด ดูเดือดอยู่เหมือนกันนะ แต่ทั้ง สาม ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น Electric Art เอ เอ็ม จี Line แล้วก็ เอ เอ็ม จี Dynamic เนี่ย ความแรงของมอเตอร์ได้เท่ากันหมด แรงเท่ากันหมดนะครับ ราคาที่แตกต่างก็จะคือออปชันที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้ว จาก ยี่สิบ นิ้วเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว จอที่เป็น Hyper Screen แล้วก็จะมีวัสดุที่ใช้ของเบาะ แล้วก็มี Sunroof ที่ให้มานะครับ สุดท้ายก็คือ Digital Light ที่ตัวล่างไม่เป็น Digital Light นะ เป็น แอล อี ดี High Performance มาให้นะครับ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมพุ่งทะยานไปอย่างแน่นอนนะครับ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ หกจุดหก วินาที ทั้งหมดนี้คร่าวๆนะครับสำหรับการใช้งานประมาณอาทิตย์หนึ่งของเรา สามารถเข้าไปดูคลิปรีวิวเต็มๆของเราได้ใน Mercedes อี คิว อี สามห้าศูนย์ Electric Art นะครับ ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัว
ตุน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 
กลับบ้านกัน บี แอล แปด สาม เอส ดี หก หก อ่ะ นี่เลย คือ เออ ผมจะบอกว่า มันดีนะ แต่ว่าเรากำลังตัดสินใจว่าเรากำลังจะไปคืนเขาแล้วเราจะซื้อเครื่องตัดหญ้าเกี่ยวกันไหมวะ คือว่าในชุดเนี่ย มันมี มันมีแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีเยอะไปกว่านี้หรอก ก็คือมีตัวมอเตอร์ใช่ป่ะ blender มีเหยือก มีตัวปั่นตรงนี้ แล้วก็มีฝาปิด แล้วก็มีที่นึ่ง เอ่อ ที่นึ่งเกี่ยวกับเครื่องปั่นยังไง แล้วก็มีที่คน เอ่อ มีแค่นี้เอง แต่ประเด็นคือ เอ่อ อันเนี้ยมันหนักมาก ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นพลาสติก แต่สรุปแล้วเปิดมามันเป็นแก้ว แล้วแก้วดูดิ มันหนามาก ฮู้ จะให้พิมพ์ใช้แล้วถือไม่ไหวนะครับ แต่ระบบ safety มันดีมากเลยนะ หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นข้อเสียนะ เพราะว่าเราต้องแบบ เออทำให้มันครบ หนึ่ง สอง สาม แล้วเครื่องมันถึงทำงานได้อะโดยรวมแล้วคิดว่ายังไม่เหมาะกับเราในตอนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องตัดหญ้ากัน <laughs>